หยุดบันทึก
คนมีแฟนแล้วก็ชอบอะไรมา เธอรู้ไหมครับเธอรู้ไหมครับเธอรู้ไหมครับผมรู้ไหมครับอู้ไม่ต้องเป็นโสดมาบอกเวลาแต่เธอเป็นโสดได้แต่เธอก็จะแค่อยากแค่อยากเป็นโสดก็กูไม่ได้หน้าตาขี้เหร่แต่กูไม่ได้หล่อเข้ากับหน้าเดทเหมือนจะบอกอะไรกับข้าขี้เกียจกับกรรมพันธุ์ผมดีเลิกลานต่อพี่มีกับกูหญิงก็มาทักดีอู้ชีวิตก็มีแค่เธอกับฉันจับเธอแล้วนั่งมาแต่พี่นอนฝันฝันว่าเราได้คู่กันฝันว่าเราได้แต่งงานด้วยกันฝันทุกสิ่งทุกอย่างฝันทุกชีวิตที่เรามีที่เขาทำที่เขาเริ่มที่เขาเล่นที่จะหมดสิ้นทุกอย่างเป็นชีวิตไม่มีอะไรจะเคียงแค่นั้นจะเธอชีวิตอ่ะ ลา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 คือที่ก็ว่า on there ฝันว่าเราแต่งงานด้วยกันฝันว่าเราจับมือด้วยกันฝันว่าเราจะเดินด้วยกัน อ๋อไม่นั้นนั้นก็ได้แต่ฝันมันไม่ค่อยจะเป็นเรื่องจริงมันไม่ค่อยจะเป็นเรื่องจริงมันไม่เคยจะเป็นเรื่องจริงสุดท้ายมันก็เป็นเรื่องปลอมเรื่องเพชรเรื่องงูเรื่องนี้ไปหมดอ่ะได้แต่ฝันได้แต่ฝันได้แต่นั้นได้แต่คิดทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นแค่นี้ไม่มีอะไรกันเพียงแค่ใช่ฝันว่าได้แต่งงานด้วยกันน่ะชีวิตมันก็ไปหมดแล้วที่เหลือก็บอกเวลาที่เธอบอกไม่ชีวิตเรื่องวันท้ายชีวิตมันยังมีแค่นี้หรือไงก็กูไม่ได้เอาก็กูยังอ๋อผมก็ยังไม่ได้ได้ลองอุ๊บผมก็ยังไม่ได้ลองอู้ ยังไม่ได้ลองว่าชีวิตคู่มันจะเป็นยังไงมีลูกมันจะมีความสุขแค่ไหนเหมือนพี่โจนินเขาพูดบ้างไหมก็อะไรตัวเองจะแค่แค่ไหนฉันจะทำไม่ได้แต่ไม่คิดว่ามันจะถูกข้อตัวไม่เคยชีวิตมันมีครอบครัวอะไรบ้างไหมผมก็ยังไม่ได้ลองผมก็ยังไม่ได้เซ็กผมยังไม่ได้เซ็กอู้อะไรก็ต้องไว้มือก็เริ่มมีเซ็กไปเรียนกันทุกอย่างกูมือเข้าขุมนรกตลอดเวลาเข้าเกวจีอันนู้นนี่อันนี้ก็วัดแต่นี่ทุกสิ่งทุกอย่างก็เพียงแค่นี้ฝันว่าเราแต่งงานด้วยกันชีวิตไม่ได้จะแต่งงานด้วยใครไม่ก็คิดอยู่กันคือใครอ่ะชีวิตมันก็มีได้คำนี้จะยังที่ตอบว่าเวลาเธอไม่คิดว่าความเชื่อพูดว่าไปหมดชีวิตมันจะเป็นความหวังเธอไม่ได้อะไรตัวเองที่ทำหมดอย่าอย่า ยังเกิดวันว่าเราแต่งงานกัน แต่งงานกันด้วยกันหรอกไม่ก็เธอได้ก็เอ๊ะเธอได้ก็ yeah.
หยุดบันทึกปุ่ม